สวัสดีครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับ จะมา แกงเห็ดห้านะครับ นี่ครับเห็ดห้าซื้อจากตลาดมานะครับ กิโลแพงพอสมควรนะครับผม ฤดูกาลเห็ดห้าเนาะแกงเห็ดห้าใส่นี่นะครับ ส้มเมาเนาะภาษาไทยเป็นห้องอย่างผมกับไม่แน่ใจนะครับน่าจะส้มเมาเหมือนกันนะเนาะ นี่ครับ มาดูขั้นตอนการทำกันครับ เดี๋ยวให้เชฟ บัวหลวงเป็น ทำเลย ซอยเลยครับ พอใกล้ๆนะครับเนาะ โอ้งามมันนะแต่
งามขนาด
ทำไปเลยครับ นะครับโอ้ เมนูแกงเห็ดห้าครับวันนี้ นี่ครับกรรมวิธีในการ แกงเนาะ ขั้นแรกนี่ต้อง ล้างเห็ดให้สะอาดกันนะครับ เอาขี้ดินออกก่อนเสร็จปุ๊บก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ
สวยหน่อยก็ได้
ไม่ต้องซอยหน่อยแต่ได้ นี่ครับเป็นจีแบบนี้นะครับถึงจะ อร่อยเนาะนี่ครับ จี เห็ดห้าหรือเห็ดตับเต่าเนาะ ภาษาไทยเป็นห้องเห็ดตับเต่า นี่นะครับ ถ้ามันแก่บานดอกโตๆดอกใหญ่นะครับจะว่าไข่อร่อยเนาะถ้าจะล้ำแต่ครับถ้าซื้อนะครับซีครับ ซื้อประมาณนี้เนาะ เป็นจีน้อยๆนะครับอร่อย แกงนั้นอร่อยครับ เชฟบลงเป็น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ เสร็จแล้วต้องไปล้างน้ำแหมรอบเนาะ ล้างน้ำให้สะอาดแหมรอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ในครัวนะครับ เดี๋ยวให้เชฟโบลงเป็นซอยกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำขั้นตอนต่อจากนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับ เชฟโบลงเปิ้ลก็ได้ ทำเครื่องปรุงเนาะ มันเฮาเป็นห้องแบบ ตามพริกแกงนะครับเนาะมีห้องแม่นี่ มี จะไคร้
จะคอยหอม แกนหอมป้อมเกลือ
เกลือเนาะ
นะพี่ใส่เนาะ
นี่นะครับสูตร คิดถึงบ้านนา CHANNEL จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการปรุงกันนะครับเนาะ เมนูนี้เนาะโอ้เมนูนี้ตับไก่ครับ ทอดให้เด็กๆครับผม มีแตงโมหวานฉ่ำนะครับโอ้สีแดงนะแตงโม อันนี้แตงโมไข่นะครับนี่
สวน
สวนดาบเด่นครับเนาะ
<laughs> สวนดับดิน
สวนดาบเด่นพี่แดงครับรีวิวให้นะครับเนาะอุดหนุนไปได้นะครับอยู่บ้านโป่งนะครับอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้สามารถสั่งได้นะครับ นี่ครับดู เชฟบรมการโคก ต้องโคกดังๆเนาะนะพริกเนาะ โอ้ตอนนี้นะครับ แดดออกนะครับตะกี้ฝนตกนะครับเนาะบรรยากาศ เหมือนหน้าฝนเลยหรือว่ากำลังจะเข้าหน้าฝนนะครับจะเข้าเดือนพฤษภานะครับเนาะ ปีนี้ฝนมาแรงมันปีก่อนๆมานะครับ นี่ครับชีวิตบ้านทุ่งบ้านนาเฮานะครับเนาะ พี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลติดโควิด -19 ช่วงนี้ระบาดหนักขนาดนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับเนาะการ์ดอย่าตกนะครับเนาะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เนาะ กาเจียงไฮ้บ้านเฮา วันนี้กับ100 ปลายเลยนะครับ สู้กันต่อไปครับคนไทยครับผม นี่ครับ แกงเมืองเมืองเนาะแกงเมือง โอเคครับ ให้บัวลงเป็นทำเครื่องปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอน การตั้งหม้อกันเลยนะครับครับตอนนี้นะครับระวังโอ้ เราจะว่านะครับ อันนี้เห็ดห้านะครับ อันนี้ระวังรอน้ำมันเดือดนะครับเนาะ เรามาดูตัวนี้กันเลย เมนู ตับไก่ทอดน้ำมันร้อนๆ
เจ้า
<laughs> น่ากินขนาดฟังเสียงที่สว่าง
อันนี้จริงๆเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่ามันมีเคล็ดลับนะ
ครับ รับจะได้ครับ
นึกว่าจะมาถามให้
<laughs>
ต้องตอนแรกต้องตั้งน้ำมันร้อนๆก่อน ก่อนจะเอา ตับลงก็เบาให้เป็นไฟอ่อนๆแล้วก็ออดๆไว้มัน
โอเค สุดยอดกับแก้มครับแต่เป็นของละอ่อน อันนี้นะครับอันนี้เป็นแกงเจ้าแกงพักเนาะโอ้เนี่ยน้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะครับ อ่ะ โอเค นี่นะครับ เอาครับ โอ้ ใส่เลย <laughs> นี่ครับ
เก่งอย่าเก่งเพราะว่า
นี่นะครับ ใส่แล้วครับ ต้องต้มให้สุกก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเห็ดห้าหรือเห็ดตับเต่าเนี่ยเป็นเห็ดที่ เป็นห้องอะไร แข็งแข็งเนาะแล้วก็ต้องต้มให้มันสุกก่อน แล้วถึงจะพลิกใส่นะครับ เนาะอ่ะคนก่อนคนก่อน นี่ครับ ดูมุมสูง ดูใกล้ๆกันครับโอ้ ต้มฮือเดือดครับต้มฮือเห็ดมันสุกก็คือว่าที่ผมหูก็คือว่า ต้มฮือน้ำยางเห็ดห้ามันออกครับเป็นน้ำเหนียวนืดๆเนาะอันนั้นถือว่า ใกล้จะสุกแล้วแล้วก็เอาเครื่องปรุงลงไปแล้วก็ปรุงตามใจชอบเนาะแต่แล้วแต่เคล็ดลับของแต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามารอ ชมตอนช่วงเห็ดห้ามันสุกนะครับเนาะข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับครับผมตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ โอ้ ตะกี้นะครับ เห็ดห้ากะละมังนะครับตอนนี้มันโดนความร้อนนะครับเนาะ เป็นของอะไรมันหยอบเนาะสายเมืองนะครับเนาะ มันหดตัวนะครับเนาะ โอ้สมัยครับเห็นแล้วน้ำลายสอครับ ดมกินแกงเห็ดห้าแต่ครับพี่น้องครับผม ดูครับ นี่ครับเห็ดห้าบรรเทาเนอออกแล้วนะครับผม ลุงป้าพี่น้องเอาอาเนาะที่ดูคลิปนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ใกล้ไก่นะครับสามารถดูคลิปนี้นะครับมาเทาได้กินเห็ดห้าแล้วเนอปีนี้ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเรารอใกล้จะสุกนะครับให้ใส่ส้มเมา นะครับเนาะโอ้ดูครับดูเดือดตรุนตรุนครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ น้ำห้าเนาะ แต่บ้านผมนี่ปอมันไปกินห้าเดี๋ยวเขาต้องเป็นตักขึ้นไปในถ้วยหนึ่ง แล้วเราต้องใส่น้ำห้าให้หน่อยถึงจะอร่อยเนาะผมกินเมืองบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราสักกำเนาะเดี๋ยวใส่ส้มเมาเลยครับผมครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนการใส่ส้มเมานะครับเนาะใส่เทใส่หมดเลยครับ
เมนูส้มเมา
นี่ครับ นี่ส้มเมาครับ เป็นผักที่ขาดไม่ได้เนาะ กับแกงเห็ดทอบเนาะ เอานี่นะครับเห็ดทอบนี่เดี๋ยวสัญญา FC ว่า ถึงฤดูกาลเปิ่นเนาะกดเลยครับกดเลย ถึงฤดูกาลเห็ดทอบนะครับผมจะ หาซื้อเห็ดทอบเนาะ มาแกงนะครับนะแต่ดอยบ้านผมดอยนี่นะครับ ดอยที่เห็น ไปเห็นกันครับ นี่ครับนี่ครับดอยนี่นะบ้านผมนี่มามีเห็ดทอบนะครับเนาะต้องไปซื้อหาซื้อที่เห็ดเป็นดอยหินนะครับเนาะ ดอยดินผสมดอยหินครับถึงจะออกนี่ครับ หอมมากเลยครับนะ เดี๋ยวขออนุญาต จิ้มกำได้ก่อน ใส่ขอหาจ้อนกลางเลยครับ กินของร้อนช้อนใครช้อนมันเนาะ <laughs> โอ้ครับเอาเฮ็ดตัวกันครับเฮ็ดตัวกัน
จิ้มน้ำก่อนนะ
ขออนุญาตครับ จางเกลือไปหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวใส่เกลือก่อน
ใส่น้ำปลาก็ได้ครับใส่เกลือก็ได้เนาะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือดีกว่าครับเพื่อมีไอโอดีนนะครับเนาะ ดูครับผมพี่น้องโอ้มันเดือดแล้ว นักลงไปก้านั่นนะนี่ครับเกลือครับนี่ โอเคคนลงไปครับ โอ้แต่รสชาติจัดจ้านมากครับ โอเคครับ ตอนนี้ขอจิ้มเนาะตอนนี้มีเห็ดครับโอเคมาผมขอจิ้มกล้ามเนาะ นี่นะครับ โอ้ เห็ดห้าครับอุ้ยฮ้อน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  ขออนุญาตครับ
นึบนับนึบนับ
นึบนับครับผมนึบนับมาก โอเคครับตอนนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะครับครับตอนนี้ครับเรามากินข้าวกันนะครับผม เชฟบุรมลองหีบดูเนาะอร่อยก็ หีบแกงเห็ดห้าหีบแกงเห็ดห้ากะ
ได้เลย อันนี้เนาะ
มาจ้ายหีบเอาไงจ้อไหน อ่ะลองกินดู รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเนาะโอเคครับ
อร่อยอร่อย
นี่นะครับ นี่
แต่เดี๋ยวเส้นน้ำผัก
แมงวัน อันนี้ครับเมนูล่าสุด ไส้ย่างกำลังย่างนะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับเนาะ วันนี้ผมขออนุญาตจิ้มก่อนเนาะ
นี่น้ำพริกปลาร้า
นี่ครับแกงเห็ดห้าครับมาชิมกันดูเนาะ นี่ครับ หีบคำโอะเลยนี่
เดี๋ยวปากแล้วมันที่บุด
อร่อยมากครับผม นี่นะครับ กับข้าวเมนูยำแรง คิดถึงบ้านนา Channel ขออนุญาตจบคลิป กินข้าวนะครับเนาะไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ